ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมแล้วก็ช่างไก่เจ้าปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือตอนนี้
มันไม่ มันอยากรู้ มันยังคาใจอยู่ ไม่ที่สถานสภา
อ่าอ่าครับครับ
ที่โชว์งูอ่ะ
ครับครับ
และไอ้งูเขียวหางไหม้อ่ะตาโตท้องเหลืองอ่ะ
อืม มันมีที่ไหนไม่มี
ไอ้ ไอ้ที่ตัวเหลืองอ่ะ
ตัวเหลือง
อ่า
ไอตัวสีเหลืองทองใช่ไหม
อ่าใช่ ไอ้นั่นมันจัดอยู่ในงูแปลกด้วยใช่ไหม
อ่าฮะ งูแปลกคืออะไร
ก็คือสายพันธุ์ใหม่
แปลกก็แปลกสายพันธุ์ใหม่ก็สายพันธุ์ใหม่คนละเรื่องกัน
อ่า อ่า งูสายพันธุ์ใหม่อ่ะ
อ่าฮะ
มันจัดอยู่ในสายพันธุ์ใหม่ไหม
อือฮึก็อย่างนี้นะครับ มันก็บังเอิญที่นิทรรศการเนี่ย มันจะมีการจัดแสดงงูเขียวหางไหม้ตาโตตัวหนึ่งที่มันมีสีผิดปกติ ก็คือสีของมันจะเป็นสีเหลืองทอง
อ่า
นะครับ ช่างไก่เขาก็เลยสงสัยว่ามันมันไม่เคยเห็นเนี่ยมันมาได้ยังไง ก็คือจริงๆเป็นแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าความผิดปกติทางเม็ดสี
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ นี่รู้เรื่องไหม
ไม่สีที่มันผลิตสีอะนะ
เออ ใช่ใช่นะครับ จำได้ไหม ครั้งหนึ่งเราเคยไปดู ทิฟฟานี่บลู
อ๋อไอ้งูสีฟ้า
งูสีฟ้า
อ่าอ่า
นะที่คือเราไม่ได้เราไปถ่ายมาแต่เรายังไม่เคยเอาลงนะครับ
อ่าอ่า
คือเราเคยไปดูกันนะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ลองไปดูกันก่อนแล้วกันครับ
ร้อนพอแล้วเราใส่ขวด
เนี่ยแหละฟ้าจริงๆช่าง
ไม่บางทีช่างกลางคืนนึกออกว่าบางทีเราไปหาปลาเราเห็นปุ๊บแล้วก็มองผ่านๆมาเป็นฟ้า
มันมันเขียว
เขียวมันมันมันมีทั้งเขียวทั้งเหลืองนะบางทีบางทีก็ท้องเหลืองมันก็จะกลายพันธุ์ไง
มันไม่กลายไม่เกลยหรอก มันก็งูเขียวหางไหม้ท้องเหลืองนี่แหละ
ไม่ไม่กลายเหรอ เหรอแต่แต่ตัวนี้ตัวนี้ต่างกับตัวนู้นนะตัวนู้นมันท้องมันมันออกนะไอ้ตัวนี้ท้องมันออกเทาตัวนี้สวยนะ
สวยอันนี้ฟ้าเลย
ตัวนี้สวยเลย
ตัวนั้นยังออกโทนน้ำเงินนะนะ
อ่า
มันก็จะเป็นความแปรผันเท่านั้นเอง
ตอนที่ไปเจอทีแรกอะเจอยังไงครับ
ผมไปตัดหญ้า
ไปตัดหญ้า
แบบว่าในบ้านทำความสะอาดบ้านนี่นะครับแล้วคือเจอ ผมก็เรียกว่าสายยาง
อ๋อ
สีฟ้าสายไฟหรืออะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้สนใจมาตัดตัดผมก็ลองดูมันก็ยังอยู่
อืมมันมันอยู่นี่มันขดอยู่หรือไงมัน
มันขด มันนอนขดกับกิ่งไม้แบบรั้วนะครับมันเป็นรั้ว
โอ้ ขดเหมือนคององอให้มันขดเหมือนมันจะดักคือมันมันพฤติกรรมคือเขามาดักรอเหยื่อกินเหยื่อ
ใช่ครับขด ผมก็เลย หยิบโทรศัพท์มาถ่าย มาถ่ายรูปไว้ว่างูแปลกผมก็เลยถ่ายถ่ายรูปไว้เสร็จแล้วผมก็ไม่สนใจผมก็ตัดจ้างผมต่อทำงานของผมต่อ
อืม อืมแล้วเจอเจอที่แรกนี่เจอมากี่วันครับถึงจะได้
ประมาณสี่ห้าวัน
สี่ห้าวัน โอ้แล้วไปมันก็ยังอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมครับ
อืม
แม่ผมเจอเช้ามาอีกวันแม่ผมว่ายังอยู่
อืม
ผมก็ไม่ได้สนใจ วันที่สองยังอยู่วันที่สามยังอยู่ทีนี้ผมเลยไปดูมั่งดูไม่
อืมอืมอืม
ผมก็เลยไปจับไปดูแล้วผมก็ไปจับมา
ตอนที่ตอนที่เจอนั้นตัดตัดหญ้านี่เกือบเพราะว่าเกือบไปโดนตัวมันเลยเลยใช่ไหม
เกือบ เกือบเกือบโดนเหมือนกันครับ
โอ้ เกือบ
พอดีเขาเลื้อยหลบ
เลื้อยเลื้อยหลบไปเลย
นะใช่
โอ้โห
และนี่ก็จะเป็นงูเขียวนะที่ ตัวสีไม่เขียวตัวสีฟ้าของจริงนะงูนางฟ้าทิฟฟานี่บลูเนี่ยนี่ก็คือของจริงเลย นะครับ จริงๆทิฟฟานี่บลูเนี่ยมันเป็นงูคนละชนิดกันที่เขามีการโพสต์ในเน็ตนะมันอยู่ประเทศไต้หวัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคนละสายพันธุ์กับที่เราเห็นในบ้านเราบ้านเราเรียกว่างูนางฟ้า
งูนางฟ้า
เออ บางคนก็เรียกงูเห่าฟ้า
อืม
นะแต่จริงๆมันก็คืองูเขียวหางไหม้ที่มีความผิดปกติของสีนั่นเองแต่ไม่ได้ ไม่ใช่งูที่บอกว่าตัวเขียวอือแล้วช่างบอกเป็นสีฟ้า
ก็ท้องมันเริ่มเหลืองอ่ะมันจะเริ่มจะเริ่มกลายพันธุ์
อันนั้นไม่ กลายพันธุ์ไม่ไม่มีกาย
มันจะเริ่มเป็นสีกลายสี
ไม่มีนะ
อ๋อมันเปลี่ยนสีไม่ได้ใช่ไหม
มันก็คือมันก็จะเปลี่ยนแค่โทนความเข้มได้
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีความผิดปกติแบบเนี้ยมันมัน คือยากอะยากที่จะเปลี่ยนคืน
งูสีฟ้า
ครับ
ช่างอ่ะเคยเห็น
อ่าฮะ
ราชบุรีก็ไปดู
อ่า
แล้วก็ออกข่าวมันก็เห็นบ่อย
ใช่เอาเข่าเป็นระยะระยะใช่ใช่ใช่
อ่าแต่ไอ้สีเหลืองทองเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
หรือมันจะเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่า
เป็นชนิดใหม่ใช่ไหม
อ่า
จริงๆไม่ใช่ชนิดใหม่ ตัวสีฟ้าที่เราไปดูกัน
อ่า
ตัวนั้นเป็นงูเขียวหางไหม้ท้องเหลือง
อ่า
ส่วนที่เราเห็นในนิทรรศการของสวนงูเนี่ย
อ่า
มันเป็นงูเขียวหางไหม้ตาโต
อ่า
ที่ตัวสีเหลือง นะครับ
แล้วมันมันเกี่ยวไงกัน
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอ่ามันเป็นคนละชนิดกัน
อ่า
แต่ว่าที่เหมือนกันก็คือว่ามันมีความผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดสีเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าผิดปกติกันคนละสีเท่านั้นเอง
อ๋อมันก็เหมือนกับงูสีฟ้า
อืม
ใช่ไหม
อืม
คือเม็ดสีมันไม่ทำงาน
ก็คืออ่าจากที่เคยอธิบายนะทำที่อธิบายไปแล้วเนี่ย
อ่า
สีเขียวที่เราเห็นอยู่ในงูเขียวเนี่ย
อ่า
มันเกิดจากเม็ดสีเล็กๆนะครับ ที่เป็นสีฟ้ากับสีเหลือง แล้วมันเล็กมาก พอสายตาเราเห็น เราจะมองเห็นว่ามันเป็นสีเขียวเพราะมันกลืนกัน
อ่าอ่า
แต่กรณีงูสีฟ้าที่ราชบุรี มันเกิดจากเม็ดสีที่เป็นสีเหลืองไม่ทำงาน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตาเราเลยเห็นแค่สีฟ้า
อ่า
ก็เลยมองเห็นว่างูตัวนี้มันสีฟ้า
อ่า
เหมือนกันเลย กรณีงูเขียวหางไหม้ตาโตที่นิทรรศการเนี่ย มันเกิดจากไอตัวเม็ดสีสีฟ้าไม่ทำงาน
อ๋อ
มันก็เลยเห็นเป็นสีเหลือง
เหลืองทองเลยนะ
เออ ก็คือเห็นเป็นสีเหลืองนั่นเลย แต่ว่าถ้าเกิดสังเกตเนี่ย ผมคิดว่ามันยังไม่ได้เหลืองซะทีเดียว มันมีความตุ่นๆอยู่นิดหน่อย หมายความว่าอาจจะมีเม็ดสีฟ้าอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม
ก็คือมันจะเป็นสีออกเหลืองๆ อมเห็นออกเขียวๆนิดหน่อย แค่นั้นเอง
อืม อ๋อไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่นะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
อืมไม่น่าไม่ไม่มัน
หน้ายังงงๆอยู่เลย อ่า
บางคน บางคนอ่ะ
อ่า
เขาไม่รู้ไงเขาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่า
อืม คือถามว่ามันหายากไหมมันก็ยากนะ ยาก คือไม่ได้หาได้ง่ายๆ แต่ก็พบได้เรื่อยๆ ถามว่าที่ช่างเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ตัวแรก
อืม
ก่อนหน้านี้ก็มีคนเจอกันบ้างเหมือนกัน
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะออกข่าวหรือไม่เท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับ ก็คือตรงเนี้ยก็ต้องบอกนะว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีในความสงสัย เพราะว่าพอช่างสงสัยปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถอธิบายให้คนเขารับรู้ได้
อืมอืมอืม ใช่ไม่บางทีช่างก็ เหมือนชาวบ้านก็เหมือนชาวบ้านนั่นแหละก็สงสัยเหมือนชาวบ้านทั่วๆไปอะ
อืมอืม ครับ
อะไรก็มันจะเป็นไปได้ไหมมันจะใช่ไหม
อืม อืมอืม
บางทีเขาก็อยากรู้อ่ะช่างก็อยากรู้เหมือนกัน
ครับ ครับ ก็หวังว่าความรู้ในวันนี้นะ คงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะครับ ก็คิดว่าคงจะพอแค่นี้ดีกว่านะ เดี๋ยวก็จะมืดแล้ว พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ